ผมซื้อก็ได้
มัก
ก็คือจังซี่นะเฮ็ดแบบนี้แหละครับนี่
มักใส่หยัง
ไปใส่หยังดูดอากาศออกไปซื้อบ่ได้เฮ็ดหยัง
แล้วก็ใส่กระสอบ
ใส่กระสอบใส่ถุงยางไว้ซื้อครับอย่าให้อากาศเข้า20มื้อให้กินเลย
บัดเอาไว้โดนไหนบ่บัดนี้
ก็ได้อยู่4เดือน5เดือนเฮ็ดจังซี่อย่าให้อากาศเข้า
โอ้ใส่ถุงนี่
ครับ อย่าให้อากาศเข้า
ถุงละประมาณจักโลนี่
ก็เดี๋ยวประมาณ17โล18โลบางถุงก็20
ตันละร้อยนี่มันถือมันกับตัวนี้อันใด
ตัน ละร้อยจากหารเลยครับกิโลจากบาทก็นี่
อุ้ยตัวใหญ่มาก
ถุงละ 40 บาท
โลละบาทที
เออกระบาทโอเค พอรอบเมื่อกี้ผมเครื่องผมโบเรือเลยไงแล้วก็รอบนี้เมื่อกี้ผมมีเครื่องมันอาจจะได้ก็เลยเอาเปลี่ยนแผน ตัวนี้เอาเลยเพราะว่าเครื่องกับตัวนี้เป็นโต้ซอยมันเกี่ยวเรื่องคือเข้าไปในที่หลายแหละ
บ่
แต่กินน้อยๆง่ายกับเครื่องอะล่ะกินนิดเดียว สอบนี่ผมเลย10โต้เลยนี่สอบเดียวนี่
มือนึง
ต่อข้าม10โต้มือนึงมือละ4สอบเพราะว่า40โต้โอ้ยว่า20โต้ จาก10โต้ต่อสอบต่อข้าม
แสดงว่าสมมุติว่าข่อย46โตจ้ะ
จะข้ามละ2ข้ามละ2 4 2เห็นปะ4 2 กว่า
เออ สี่ต่อครึ่ง
เออ ไปกินไป4 2ก็ได้ให้มันกินอย่าให้มันกินหลายก็ได้
กินแล้วก็นอน
กินหาซองก็ได้แล้วถ้าอยากให้มันหายอยากมันอิ่มแต่ว่าความอิ่มนี่มันจะเห็นมันหิวมันก็อิ่มเลยดิ เห็นมันเกิดกับลงตาอยู่แต่ว่ากะ ถ้าต่อให้กินตามเวลา บ่แม่นว่าสิให้มันกินพร่ำเพรื่อ
บ่
อย่าให้กินพร่ำเพรื่อ อย่าให้มันกินพร่ำเพรื่อให้ฝึกให้เป็นเวลา กินเป็นเวลาของมัน
ผู้ข่อยก็เลี้ยงเช้าเที่ยงแลงอยู่แต่ว่าเป็นหยังมันหมอหามันยังมีเหลือแหม
ได้ ตอนนี้ตอนแรกให้มันกินตัวนี้เนาะมันก็บ่ค่อยกินเนาะหา
ตัวหนึ่งกินกากจังซี่สมมุติเนาะ ตัวนี้บ่กินกากจังซี่
ให้หลายปานใดต้องให้หลายปานใดถามมาก็ให้หลายปานใด
ก็ได้เท่า ปลาอหย่างนั้นกากน้ำตาลเพิ่นตัดน่ะเทื่อละอันนะ
คือ ตอนให้กินน่ะจะเพิ่มคือเขาเบิ่งงัวก่อนเขางัวเขามันหน่อย
อืม
ให้กินจะบ่แม่นว่าหากิโลกับหากิโลได้บ่แม่น กินตามงัว หมายถึงว่า ตามทฤษฎีมันบ่กินหากิโล
อืม
มันอย่างเดียวนี่แม่นบ่แต่บางครั้งไม่ถึงก็ได้บ่แม่นว่าคือบ่แม่นว่างัวน้อยก็ใส่กินหากิโลบ่แม่นเด้ซ้ำเด็กน้อยคนใหญ่จังซี่อ่ะคนใหญ่กินหาเด็กน้อยมันกินหาบ่ได้เด้เอ้าแม่นบ่มันก็ตามนั่นแหละ
อืม อืม อืมอืม
ไก่ให้กินก่อนเฮาเพราะว่าหยังอย่าลืมว่าหัวอาหารตักนึงเนี่ยมันจักบาท แม่นบ่
อืม
เฮาต้องคำนวณตัวนี้นำแต่เฮาขาดทุนตายหาเออแม่น
กินหลายมันก็บ่ได้อ้วนแม่นบ่
คนเฮากินหลายมันก็บ่จำเป็นว่าสิดีเสมอไป
โอ้ผู้เจ้าให้จักกิโลนี่
ตอนนี้ให้ผมให้2ตัก ตักให้ประมาณต่อขาบ อย่างนี้คือสอบนึงน่ะให้สอบนึงต่อ10โต
นี่บ่ตักหนึ่งก็สิโลกว่าบ่
โลกว่า2 โล 3 โลประมาณแต่ว่าหมายถึงว่าผมให้คิดเลยสอบเนี่ยให้10โต ต่อตุต่อสอบ30 กิโล
อืม
ก็ได้ถึงโตละ3 โล
ต่อค่ะ
ต่อขาบ
บ่อันนั้นสอบหนึ่งได้ตั้ง10กว่าโตอยู่ได
เนาะ
เออ
การลดลงถึงจะน้อยก็ได้เพราะว่ายังหน่อยอยู่
บ่
คือปั๊บคือพวกนี้ก็ยังบอกคอยกินกันเนี่ยผมกับพวกนี้ผมให้2พวกนี้ผมก็ให้1ผมก็ลดโมเมนต์ว่าต้องให้2กันเหมือนไง มันก็ต้องเบิ่งสภาพว่าเขาแต่ละว่าเขากินบ่กินเขาต้องสูพฤติกรรมแต่ละตัวอยู่แล้วว่าตัวใดกินตัวใดบ่กินมันบ่เขาต้องหูอยู่แล้วว่าเขาอยู่กับมัน
อืม อืม
ถามว่าบัวไว้หยังผมก็บ่ได้หยังผมก็ให้กินสิแหละก็ยังก็ไม่กันนอกเว้นสิที่บ่ได้เฮ็ดหยัง
อืม
ถึงเวลา4 โมงอะการกันใหม่
ให้สอบเที่ยงหาสอบแรงบ่
เสาแรกเท่านั้นครับบ่ได้ให้เที่ยง
อ๋อ
ถ้าก่อนสิจับไอ้เขาอยากอันนี้ก็ค่อยให้สุดท้าย
อาจจะสอบกับแรงบ่เนี่ย
เสาเที่ยงแรงเลย
เช้าสองแลงสอง
4 ทุ่มเท่านั้น
บัดเพิ่นบ่
ก่อนสิจับได้ถ้าเขาสิจับได้
บ่ว่าพื้นเดี๋ยวนี้แหม
อันนี้นี่ผมให้แค่เสากับแรง4 โมงแรงก็ให้ละ กับ7 โมง7 โมงกับ4 โมงแรง
อืม
อือเพิ่นผ่านเพิ่น
อืม
กินขี้ลายมาตอนนี้มันเยอะ
เรื่องประเทศ
กินแล้วไปเอาปากไปเฮียซะเฮียซ่า
อืม
หาพฤติกรรมไปกำลังสิเอาใหม่มาอ่านมันเป็นทาง
แม่นตีล็อกคอมันไว้
บ่ได้เราบ่ยอมรัดคอหน่อยบ่ยอมแล้ว ปกติมันกินเก่ง
กินแล้วมันก็ซีบตีนี่
นี่มันนี่เขาเหี่ยวออกเลือดนี่กินหลายบ่ให้ ก็เลยเปลี่ยนก็เลยลดอาหารลงให้
อืม
รู้ตัวอย่างเงี้ย
กินเฟืองแทน คือตัวไหนเป็นเฟืองเขาก็สิเอาไปเสริมตัวนั้นแทนนะ
กินหลายก็บ่ได้อ้วน กินตามสเต็ป
ตามสเต็ปครับอย่าบังคับมันขนาดนั้น
อืม
ดูบ่ค่อยไหวแล้ว เดือนเดียวครับเดือนเดียว ถามว่าเฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดหยังนะเพราะกับจังซี่ล่ะนี่แหละจังซี่ล่ะ
อืม
แต่กับบรรยากาศนำแน่เด้อบรรยากาศสิ่งแวดล้อม
ความเย็น
ลมลมโลงลมผ่านได้
ก็บ่โล่งปานนี้ปานใดดอกมันอยู่ในบ้านนะคะ
ลมผ่านได้ มันก็มีปัญหาคือกัน
อืม
อย่างที่ว่าขี้มูกไหลอย่างสี่ไปที่ว่ามันคือมันเอาแห้งเอาแห้งนี่ง่วงมันก็มีอาการเนี่ย
ก็พยายามรดน้ำรอบคอให้เพิ่นอยู่ดอกให้เพิ่นมันอ้ายเขามันเย็นน่ะนะ
ผมก็สิต่อไปที่ตอนตรงอยู่นี่กำลังสิต่อนี่ว่าที่นี่กำลังเฮ็ด กำลังสิกุดลักขึ้นสแลน
อืม
เพราะว่าเอาสีเอาไปอยู่กันครับแบบนี้ กันเวลาเสร็จแดดซองตอนบ่ายนะมันมีปัญหาที่กัน
อืม